สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ คนค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพาแม่ๆ เฮาคัดก้นตะกร้า เป็นตะกร้ากลมนะคะ ความกว้าง 15 คูณ 15 ค่ะ ก้นตะกร้า 15 คูณ 15 นะคะ เป็นตะกร้ากลมใบใหญ่แบบถือไปวัดค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ เป็นสีม่วงพาสเทล แต่งลายดอกค่ะ คัดไปด้วยจัดไปด้วยเลยค่ะ พอใส่ทางคัดเสร็จแล้วก็จัดเข้าเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นตะกร้ากลม ก้นกลมสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เพื่อที่จะบ่ให้เส้นตะกร้าของเฮาไหลออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเฮาใส่ทางสาน ก้นตะกร้าของเฮาจะหลุดจะไหลออกได้ค่ะ ล็อกไว้ทุกมุมเลยค่ะ ล็อกไว้ทั้งสี่มุมเลย นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีคัดก้นตะกร้าแบบกลมใบใหญ่จ้า